สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาสิทธิ์ของพระร่วงเจ้า ที่มีให้เรียนในบทเรียนหรือพงศาวดารหรือนิทานที่เล่าขานสืบต่อกันมาบ้างแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์และอานุภาพของพระร่วงนั้น ถือว่ามีมาช้านานแล้ว จนมีการสร้างเป็นพระเครื่อง หรือเหรียญรุ่นต่างๆ ที่มีเกจิอาจารย์ ที่มีความเข้มขลังในพุทธคุณ ปลุกเสกให้ประชาชนได้นำมาพกห้อยคอไว้ สักการะบูชาอยู่มากมาย ใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จึงขอนำเสนอประวัติเกี่ยวกับกำเนิดของพระร่วงเจ้า ที่เล่าขานบอกต่อกันมา ในอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้าน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในอดีตเมื่อครั้งพันปีเศษล่วงผ่านมาแล้ว ณ กรุงอินทปัต มีพระเจ้าอุทัยราชเป็นผู้ปกครองเมือง พระเจ้าอุทัยราชมีพระมเหสี ซึ่งมีเชื้อสายพวกนาค มีนามว่าพระนางนาค วันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าอุทัยราชพาพระมเหสี ซึ่งกำลังมีพระครรภ์แก่ใกล้คลอด เสด็จประพาสณหาดทรายของเมืองอมราพิรุณบูรณ์ พระนางนาคก็ทรงประสูติโอรสออกมาเป็นไข่หนึ่งฟอง พระเจ้าอุทัยราชไม่ทรงทราบชาติกำเนิดเดิมของพระมเหสี จึงเกรงว่าไข่ฟองนี้อาจจะเป็นเสนียดจันไร และทำให้เกิดความอัปมงคลแก่บ้านเมือง จึงทรงรับสั่งให้นำไข่ฟองนั้นไปทิ้ง แต่ก่อนที่พระมเหสีจะเสด็จตามพระสวามีกลับ พระนางนาคได้ทรงรับสั่งให้ทหารคนสนิทนำไข่ไปฝังทรายไว้ไม่ให้ทำลายโดยเด็ดขาด ในขณะที่กรุงละโวซึ่งในเวลานั้นไม่มีเจ้าเมืองครอบครอง นายคงเคราซึ่งเป็นนายกองส่งน้ำทำหน้าที่รักษาการแทนอยู่ ขณะนั้นเมืองละโวอยู่ในความปกครองของขอม เมืองละโวต้องส่งสวยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทะเลชุบศร เป็นบรรณาการทุก3 ปี ขากลับจากคุมไพร่พลขนน้ำไปถวายพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์หรือพระเจ้าสุริยวรมันที่สองณเมืองขอม ขนาดขบวนเกวียนของนายคงเคราผ่านเมืองอมราพิรุณบูรณ์ก็พบกับไข่หนึ่งฟองที่มีขนาดใหญ่กว่าไข่ทั่วไป ผุดขึ้นมาบนหาดทราย นายคงเคราจึงเก็บเอากลับไปยังเมืองละโวด้วย และนำแม่ไก่ให้มาช่วยฟักไข่ตัวละ1 เดือน พอครบ10 เดือน ไข่นั้นก็แตกออก ภายในไข่มีเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู นายคงเคราจึงตั้งชื่อว่าร่วง และเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมนับตั้งแต่นั้นมา เมื่อโตขึ้นอายุได้ 11 ปี ร่วงจึงรู้ว่าตนเองมีวาจาสิทธิ์ด้วยเหตุที่วันหนึ่งได้ไปพายเรือเล่นในทุ่งพรหมาส พายเรือตามน้ำไปได้สักพักก็คิดจะกลับ แต่ต้องพายทานน้ำจึงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจึงพูดเปรยๆออกมาว่าทำไมน้ำไม่ไหลกลับไปทางเรือนเราบ้างทันใดนั้นน้ำในทุ่งพรหมาส ก็เปลี่ยนทิศไหลพาเรือกลับอย่างที่ตนพูดเด็กชายร่วงได้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ยอมบอกให้ใครรู้ต่อมาไม่นานนายคงเกราถึงแก่กรรมลงบรรดาไพร่พลทั้งหลายจึงยกให้นายร่วงเป็นนายกองส่งน้ำแทน และเมื่อครบกำหนดส่งน้ำนักคุ้มข้าหลวงจากเมืองขอมได้คุมกองเกวียน50เล่มพร้อมไพร่พล 1,000 คนมาบรรทุกน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทะเลชุบศรเพื่อนำไปประกอบพิธีเมื่อมาถึงเมืองละโวได้ทราบข่าวนายคงเคราเสียชีวิต จึงให้คนไปตามนายร่วงซึ่งทำหน้าที่แทนมาพบนายร่วงจึงบอกกับนักคุ้มว่าท่านเอาโอ่งเอาไหที่ทำด้วยดินมาใส่น้ำอย่างนี้หนักเปล่าๆจงช่วยกันสานฉลอมใส่น้ำไปเถิดเราจะส่งน้ำมิให้ไหลออกมาเองนักคุ้มเห็นนายร่วงรับรองแข็งขันว่าสามารถทำได้ ก็สั่งไพร่พลให้ช่วยกันสานฉลอมใส่เกวียนเล่มละ25ใบ ซึ่งเมื่อนำฉลอมทุกใบไปตักน้ำตั้งบนเกวียนปรากฏว่าไม่มีน้ำไหลรั่วออกมาเลยแม้แต่ใบเดียวนักคุ้มรู้สึกเกรงอำนาจวาจาสิทธิ์ของนายร่วงจึงรีบนำขบวนเกวียนเดินทางกลับเมืองขอมระหว่างทางถึงด่านแห่งหนึ่งนักคุ้มเกิดแคลงใจว่าถูกนายร่วงหลอกให้ขนฉลอมเปล่าไปเมืองตนจึงเปิดฉลอมดูก็เห็นน้ำยังอยู่เต็มเหมือนเดิมไม่รั่วออกมานักคุ้มจึงยกย่องนายร่วงว่าเก่งกล้าสามารถนัก และให้จารึกเรื่องราวครั้งนี้ไว้เป็นสำคัญณที่แห่งนั้น ต่อมาจึงเรียกที่แห่งนั้นว่าด่านจารึก ครั้นเดินทางต่อมาจนถึงเมืองตึกโช ชาวเมืองพอทราบข่าว ก็เล่าลือเรื่องที่นักคุ้มนำฉลอมใส่น้ำบรรทุกมาเจ้าเมืองขอมทราบจึงเรียกนักคุ้มไปสอบถามนักคุ้มก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าเมืองขอมฟังอย่างละเอียด พร้อมทั้งยกฉลอมใบที่ยังมีน้ำขังอยู่เทลงในพเนียดให้เห็นเป็นประจักษ์แก่เจ้าเมืองและเหล่าข้าราชบริพารโดยทั่วหน้ากันเจ้าเมืองขอมตกพระทัยตรัสว่าบัดนี้ มีผู้มีบุญมาเกิดณเมืองละโวแล้ว การภายหน้าจะเป็นอันตรายแก่เราอย่ากระนั้นเลยเราควรจะรีบยกกองทัพไปจับตัวในร่วงมาสังหารเสียดีกว่า ว่าแล้วก็ส่งทหารจำนวนหนึ่งเดินทางมายังกรุงระโวเพื่อจับตัวนายร่วงไปสำเร็จโทษ ทันทีเมื่อข่าวนี้รู้ถึงหูนายร่วง ว่าทหารขอมจะยกทัพมาจับตัว นายร่วงก็หนีออกจากเมืองระโวขึ้นไปทางเหนือ และได้หลบอยู่ริมวัดแห่งหนึ่งณบ้านบางคลานเขตเมืองพิจิตรได้รับความอดอยากถึงกับต้องขออาหารชาวบ้านกิน ผู้ที่มีจิตเมตตาได้นำข้าวและปลาหมอตัวหนึ่งมาให้ นายร่วงกินเนื้อปลาทั้งสองข้างจนหมด แล้วโยนก้างลงไปในสระ แล้วสั่งว่า เจ้าจงมีชีวิตขึ้นมาเถิด พลันปลาซึ่งไม่มีเนื้อมีแต่ก้างก็กลับมีชีวิตขึ้นมาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ซึ่งปลาชนิดนี้ปัจจุบันชาวบ้านเรียกว่าปลาก้าง ต่อมา นายร่วงจึงเดินทางไปจนถึงเขตแขวงเมืองเฉลียง นายร่วงจึงหยุดพัก และรู้สึกปวดท้องถ่าย จึงนั่งถ่ายที่ข้างป่า เสร็จแล้วได้หักกิ่งไม้แห้งมาชำระ และโยนทิ้งพร้อมสั่งว่าจงงอกขึ้นมาเถิดพลันไม้นั้นก็งอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่และมีกลิ่นเหมือนอาจมชาวบ้านเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าไม้ชำระพระร่วง นายร่วงพเนจรหลบหนีพวกทหารขอมอยู่เป็นเวลาหลายปี จนเมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองสุโขทัยชาวบ้านเรียกท่านว่าพระร่วงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วันหนึ่งนายทหารขอมซึ่งทราบข่าวได้ติดตามมา ครั้นถึงวัดที่พระร่วงจำพรรษาอยู่ได้ใช้ฤทธิ์ดำดินลอดกำแพงวัดเข้าไป เห็นพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่แต่ไม่รู้จัก จึงถามว่าพระร่วงที่มาจากเมืองละโวอยู่ที่ไหนพระร่วงจึงสอบถามจนรู้ว่าเป็นนายทหารขอมที่ตามมาจับตน จึงบอกแก่นายทหารท่านนั้นว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่แหละอย่าไปไหนเลยฉันจะไปตามพระร่วงให้ ด้วยฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วงร่างของขอมดำดินผู้นั้นก็แข็งกลายเป็นหินติดคาแผ่นดินอยู่ตรงนั้นทันที ต่อมาเมื่อเจ้าเมืองสุโขทัยสวรรคต และชาวเมืองรู้ว่าพระร่วงเป็นผู้มีบุญจึงพร้อมใจกันขอให้พระร่วงลาสิกขาบท แล้วอัญเชิญขึ้นเป็นเจ้าเมืองพระนามว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดี และนับแต่นั้นมาพระร่วงขึ้นครองราชสมบัติกรุงสุโขทัยก็เจริญรุ่งเรืองนับแต่นั้นมานับพันปีจนถึงการล่มสลาย นี่เป็นตำนานนิทานพื้นบ้านอีกตำนานหนึ่งเกี่ยวกับประวัติของพระร่วงที่ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในวาจาสิทธิ์ ที่เป็นที่เล่าขานต่อกันมาถึงความมีปาฏิหาริย์วาจาสิทธิ์ และเมื่อปีพุทธศักราช 2497 ทางกรมศิลปากรได้มีคำสั่งให้เข้าบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย จนถึงปีที่2พุทธศักราช 2499 ในวันที่ 2 มีนาคมได้มีคนงานก่อสร้างจำนวน 4 คนได้ลักลอบเข้าไปขุดพระปรางใหญ่ตรงใต้ฐานพระพุทธรูปแถบฝั่งทิศตะวันตก ได้พบพระพุทธรูปจำนวนมากภายในยังพบไหสีขาวที่บรรจุพระร่วงหลังรางปืนซึ่งยังมีนักสะสมพระรุ่นเก่าเล่าให้ฟังอีกว่ามีการขุดพบพระร่วงหลังรางปืนที่กรุเมืองอื่นอีกหลายเมืองเช่นสุพรรณบุรีกาญจนบุรีสิงห์บุรีเชื่อกันว่าพระร่วงหลังรางปืนมีพุทธคุณยอดเยี่ยมในทุกด้านมีทั้งอำนาจบารมีเมตตามหานิยมแคล้วคลาดโดยเฉพาะทางคงกระพันชาตรี ซึ่งจะถูกจัดอยู่ในพระชุดเบญจภาคีประเภทเนื้อชิน ที่เป็นสุดยอดจักรพรรดิแห่งพระเครื่องสันนิษฐานว่าเป็นพระที่พวกขอมได้สร้างไว้ในสมัยที่เข้ามาเรืองอำนาจในยุคสุโขทัย และนี่ล่ะค่ะเป็นเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาและที่มาของการขุดพบพระร่วงพระบูชาที่เป็นที่นิยมของบรรดาผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพระร่วงที่ในปัจจุบันนี้หายากมากที่เป็นของจริง จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจึงจะแยกระหว่างของทำเลียนแบบและของจริง และมีมูลค่าเป็นที่ต้องการของผู้ที่ต้องการจะครอบครองมากเรียกว่าถ้าใครมีไว้บูชาถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมาก หวังว่า EP นี้จะมีประโยชน์และให้สาระความรู้ ไม่มากก็น้อยนะคะ กับท่านผู้ฟังทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา แต่สำหรับผู้เล่า เหมือนได้ทบทวนวิชาประวัติศาสตร์เก่าที่ได้คืนอาจารย์ไปแล้วให้กลับคืนมาใหม่เลยค่ะ ยิ่งเป็นแบบนิทานยิ่งชอบค่ะเพราะนิทานมีความน่าติดตามและไม่ดูหนักจนเกินไปทำให้จดจำง่ายคุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมคะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนิทานพื้นบ้านมาณที่นี้ด้วยนะคะหากมีความผิดพลาดประการใดทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ พบกันได้ใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ